สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับประสบการณ์ขนคีงลุกนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งนะครับประชาชนเคารพนับถือมากนะครับและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวประมงในจังหวัดสมุทรสาครนะครับโดยนะครับก่อนออกเรือนะครับเพื่อที่จะไปหาปลาทุกครั้งนะครับชาวประมงนะครับจะต้องไปทำพิธีสักการะบูชานะครับและจุดธูปประทัดนะครับบริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับก็จะมีป้ายประกาศนะครับขอเชิญชวน ร่วมงานส่งท้ายปลายปีนะครับกราบไหว้ขอพร เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครนะครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ เรามาดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งนะครับแอดมินเองนะครับก็ ยังไม่เคยมานะครับเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกนะครับก็ยังไม่รู้ประวัติสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับภายในนะครับก็จะตกแต่งไปด้วย ลายจีนนะครับ แล้วก็มีคนดูแลนะครับถ้าหากเรามากราบไหว้นะครับให้เราไป อ ขอธูปตรงนี้นะครับตรงซ้ายมือนะครับ แล้วก็ หยอดเงินบริจาคไปนะครับแล้วก็มากราบไหว้ได้นะครับ ส่วนบริเวณภายในนะครับก็จะตกแต่งไปด้วยนะครับมังกรนะครับแล้วก็ ลายจีนนะครับ ออกจีนๆซะมากกว่านะครับสำหรับคนที่อยากจะมากราบไหว้นะครับก็สามารถมาได้นะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลนะครับขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมานะครับซึ่งนะครับผมแอดมินเองก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็ยังไม่รู้ประวัติสักเท่าไหร่นะครับอันนี้เอามารีวิวนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็มากราบไหว้สักการะกันได้นะครับ